ครับ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะครับ ก็คือในช่วงนี้แหละ เราได้มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของวิธีการสอนนะครับ โดยคุณครูจะใช้ในส่วนของวิดีโอนะครับ ให้เราได้ศึกษานะครับ เรียนรู้ ไปด้วยกัน ทีนี้นะครับในส่วนของบทเรียนที่เราจะต้องได้เรียนในวันนี้นะครับ ขึ้นสู่ หัวข้อที่ 2 นะครับ หรือบท เรียนที่ 2 นะครับ ก็คือเรื่องของอิทธิพลและความคาดหวังของสังคมนะครับ ที่มีต่อ การเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่น ครับในส่วนวัตถุประสงค์ของการเรียนในครั้งนี้นะครับ นักเรียนจะต้องสามารถอธิบายนะครับ อิทธิพลที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่นได้นะครับ แล้วก็นักเรียนจะต้องสามารถปฏิบัติตนนะครับ ต่อความคาดหวังของสังคม ต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่นได้อย่างเหมาะสม โอเคนะครับ หลังจากนี้นะครับคุณครูก็จะให้พวกเรานะครับ ดูวิดีโอที่คุณครูนำมาให้พวกเราศึกษานะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของ อิทธิพลและความคาดหวังของสังคม ที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่น มันจะอธิบายถึงในเรื่องของอะไร เราไปรับชมรับฟังนะครับ
อิทธิพลและความคาดหวังของสังคมที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่น วัยรุ่นเป็นวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ด้าน ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และอารมณ์ สังคม และสติปัญญา ซึ่งการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว อาจนำมาซึ่งปัญหาต่าง ๆ อีกทั้งต้องเผชิญกับอิทธิพลและความคาดหวังของสังคมตลอดจนสื่อต่าง ๆ ที่เข้ามามีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของวัยรุ่น อิทธิพลของสังคมต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่น ในกลุ่มของวัยรุ่น มักจะนิยมคบเพื่อนที่มีนิสัยคล้ายๆกัน โดยมีการรวมกลุ่มกันเพื่อปรึกษาปัญหาและทำกิจกรรมร่วมกัน วัยนี้จึงต้องการยอมรับจากเพื่อน และอาจยอมทำตามเพื่อนทุกอย่าง เพื่อให้เป็นที่ยอมรับ อิทธิพลของสังคมต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่นด้านเพื่อน ในด้านดีนะครับ จะช่วยเหลือและพึ่งพาอาศัยกัน ชวนกันไปในทางที่ดี คอยตักเตือนเมื่อเพื่อนทำผิดนะครับ ส่วนด้านไม่ดี ชวนกันหนีเรียน ชวนกันไปเสพยาเสพติด และก็ชวนเพื่อนไปลักขโมยนะครับ อิทธิพลของสังคมต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่น สื่อครอบครัว สื่อมีผลต่อการกระทำหรือพฤติกรรมของบุคคล ทั้งในด้านการเลียนแบบพฤติกรรม การกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมบริโภค การเปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้ชีวิตของบุคคล โดยเข้ามาแทนที่การกระทำกิจกรรมอื่น ๆ ครอบครัวเป็นสถานที่อบรมสั่งสอนและเลี้ยงดูวัยรุ่นตั้งแต่เกิด ทำให้วัยรุ่นมีพฤติกรรมแนวความคิด ความเชื่อ รวมทั้งบุคลิกภาพ ตามที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากครอบครัว อิทธิพลของสังคมต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่น การแข่งขันในสังคมและวัฒนธรรม ปัจจุบันโลกของเราได้ให้ความสำคัญทางด้านการศึกษามากขึ้น จึงทำให้เกิดการแข่งขันในการเรียนหนังสือมากยิ่งขึ้นในกลุ่มของวัยรุ่น อิทธิพลด้านวัฒนธรรมต่างชาติ มีบทบาทสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของวัยรุ่นในเรื่องต่างๆ เช่น การรับประทานอาหาร การแต่งกาย การเข้าสังคม การแสดงออกในเรื่องเพศ จึงทำให้วัยรุ่นไทยเกิดการเลียนแบบพฤติกรรมและแฟชั่นการแต่งกายต่างๆของชาวต่างชาติ ความคาดหวังของสังคมต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่น การปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมอันดีงาม เช่น การมีมารยาทที่ดี มีความซื่อสัตย์ มีความสุจริต มีความเคารพผู้ใหญ่ แต่งกายสุภาพเหมาะสมกับกาลเทศะและมีเจตคติที่ดี และหน้าที่การงานประกอบอาชีพที่สุจริต เป็นพลเมืองดีของสังคม สิ่งที่วัยรุ่นควรจะปฏิบัติและพัฒนาตนเองนะครับ ศึกษาหาความรู้ให้กับตนเองอยู่เสมอไม่หยุดนิ่งที่จะเรียนรู้ รู้จักสิทธิและหน้าที่ของตนเอง มีระเบียบวินัย การยอมรับสภาพความเป็นจริง และรู้จักการแก้ปัญหาที่ถูกต้อง ถ้านักเรียนปฏิบัติได้ดังนี้ ก็จะเป็นที่ยอมรับของเพื่อนและสังคม สำหรับวันนี้มาสเตอร์ก็ขอจบเรื่องอิทธิพลและความคาดหวังของสังคมที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่นไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
โอเคนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ทีนี้พวกเราก็น่าจะเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของอิทธิพลที่มันจะส่งผลที่ดีหรือไม่ดีนะครับ ที่จะทำให้พวกเราเนี่ย สามารถอยู่ในสังคมไทยในปัจจุบันได้อย่างมีความสุข หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับตัวของพวกเราจะเลือกปฏิบัตินะครับ ว่าจะปฏิบัติแบบไหนนะครับ เพื่อให้คนรอบข้าง ไม่ได้รับ ความเดือดร้อนตามมา ทีนี้นะครับ สิ่งที่คุณครูจะให้พวกเราทำหลังจากที่เราดูวิดีโอนี้แล้วนะครับ จะให้พวกเราสรุปนะครับ บทเรียนนะครับ จากวิดีโอที่คุณครูได้นำเสนอมาว่า อิทธิพลที่มีต่อวัยรุ่นเนี้ย มันมีข้อสรุปยังไง โดยนักเรียนจะต้องสรุปลงในสมุดที่นักเรียนมีอยู่แล้วนะครับ หรือบางคนนะครับดูไม่ทันหรือจะกลับไปดูในวิดีโอที่คุณครูนำเสนอ หรือเราจะสืบค้นหาความรู้จากในหนังสือเรียนที่คุณครูแจกไปให้แล้วนะครับ ทีนี้เวลาส่งงานคุณครูจะให้พวกเราส่งทาง inbox แล้วกันนะครับ โดยจะให้ถ่าย เป็นรูปภาพนะครับ แล้วก็ส่ง มาทางแชทของใครของมันนะครับ แล้วก็ในส่วนของการให้คะแนนนะครับ เดี๋ยว ในช่วงนี้ก็ ยังไม่เปิดภาคเรียนนะครับ คุณครูก็จะให้พวกเรา เก็บไว้ก่อน แล้วก็รอสถานการณ์ตอนนี้ให้มันดีขึ้น แล้วเราค่อยนำส่งนะครับ ใน วันเปิดภาคเรียน แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดี นักเรียนทุกคนขอให้พวกเรานะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง